สวัสดีค่ะ อาจารย์ฝนทิพย์นะคะ วันนี้เราก็ จะมาถ่ายทำนะคะ คลิปนะคะ วันนี้นะคะเป็นฤกษ์งามยามดีนะคะฤกษ์จันทร์ซ้อนจันทร์นะคะ วันที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ เป็นวันพระใหญ่ครั้งแรกนะคะ แล้วก็เป็นฤกษ์จันทร์ซ้อนจันทร์ครั้งแรกของปีนี้นะคะ ปีมะเส็งนะคะ ใครนะคะที่ไม่ได้มาไม่ต้องเสียใจ เดี๋ยววันนี้นะคะ อาจารย์จะทำ คลิปนะคะ ส่งมอบบรรยากาศต่างๆนะคะ โดยมีอาจารย์คมมุนีนะคะ เจ้าของสถานที่แห่งนี้นะคะ ลานธรรมเก้ารัตนมุนีนะคะ เป็นผู้กระทำพิธีกรรมนะคะ ในค่ำคืนนี้ นะคะ ก็รอติดตามชมกันได้เลยนะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะพานะคะ ไปชมด้านในศาลาปฏิบัติธรรมนะคะ ในลานธรรมเก้ารัตนมุนีกันนะคะ ค่ะ แล้วในสถานที่แห่งนี้นะคะ ในศาลาปฏิบัติธรรมนะคะ หรือว่าศาลาพระพุทธเจ้าห้าพระองค์นะคะ ก็จะมีองค์พระประธานนะคะ ที่ลานธรรมเก้ารัตนมุนีนะคะ องค์พระแก้วมรกตหรือพระแก้วสารพัดนึกนะคะ ที่ผู้คนได้มากราบไหว้ขอพรนะคะ รวมถึงองค์พระมหาจักรพรรดิอีก ทั้งสี่องค์นะคะ องค์สีขาวนะคะนะคะ รวมกันในนี้นะคะ เป็นองค์พระประธานทั้งห้าองค์หรือพระพุทธเจ้าห้าพระองค์นะคะ ซึ่งเป็นที่เคารพบูชานะคะของชาวบ้านนะคะ ในเขตนี้นะคะ ลานธรรมเก้ารัตนมุนีนะคะ ตั้งอยู่ในตำบลรางหวาย อำเภอพนมทวน จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ ซึ่งใครที่ติดตามอาจารย์มาเนิ่นนานแล้วนะคะ ก็จะรู้ว่า อาจารย์นะคะตั้งใจนะคะในการสร้างสถานที่แห่งนี้มากๆนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็ยังอยู่ในการ ต่อเติมนะคะ ก่อสร้างไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อที่จะทำให้สถานที่แห่งนี้นะคะ เป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์นะคะ เป็นดินแดนมหัศจรรย์ที่ใครได้เข้ามาขอพรก็จะเกิดความมงคลนะคะ เกิดความปิตินะคะ ที่ได้มาในสถานที่แห่งนี้นะคะ ในบริเวณรอบๆนี้นะคะ ก็ ไม่มีบ้านคนเลยนะคะ อาจารย์ก็จะมาตั้งอยู่กลางทุ่งนาเลยนะคะ วันนี้เราทำถ่ายทำกันในตอนช่วงค่ำคืนนะคะ ก็จะไม่ค่อยเห็นบรรยากาศเท่าไหร่ แต่ว่าช่วงกลางวันนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นวิวภูเขานะคะ สวยงามนะคะ สถานที่แห่งนี้นะคะ ก็เชิญชวนทุกท่านนะคะ พ่อแม่พี่น้องท่านใดที่ได้เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ อาจารย์ก็เชิญชวนนะคะ ให้เข้ามา สักการะบูชานะคะ องค์พระพุทธเจ้าห้าพระองค์ได้ทุกคนเลย ยินดีต้อนรับค่ะ
ม เอ่ย จารุง กลิ่น กามจอละหอมกลิ่น เกสร บุตร สบากลิ่นธูปควันเทียนกลิ่นกระ ดังงาหอมดอกจำปา หอมดอกจำปีสิบนิ้วลูกน้อย ยอพระนมนี้ยกขึ้นตั้ง บังคมเนื้อก้าวเกษา ขอน้อมคำนับ กราบวันทา จะเชิญครูมา อำนวยชัยเชิญบรม มักโล ว่าผู้เป็นยอดเชิญปู่ฤาษีนารอด พระครูจาพ่อปู่นาวัว ให้ปู่นะลงมา องค์พ่อปู่ครูจา วิยาชาใหญ่เชิญพ่อปู่ตาไฟ พ่อปู่เรื่องฤทธิ์เจ้าพระคุณศักดิ์สิทธิ์ เสด็จเถิดนา เชิญปู่ชีวกบรมครูหมอยา ให้เสด็จมา อำนวยชัยเชิญโคบุตรโคดม ประนมไว้ทั่วคุณพระฤาษีนาวัว ภูมิทั่วเถิดนา พระเพชรโลกัน เชิญปู่มา ดาบทบูชา กราบบิงมอน ไหว้พระปัญญาตรุดพระปัญญาติงคอนทั้งครูบทครูกร อันเชิญเถิดนาไหวพระพุทธ มุนี ที่แก่ชราจะเชิญปู่มา อย่าชาใหญ่เชิญพ่อปู่สมมิตรผู้รุ่งพิษเรื่องเวทลูกจะเชิญพระพุทธกิเนศ ดังคานไทยเชิญบรมเนมาครูปุรสีนาราย ว่าอยู่กายใด เสด็จมา ฤาษีพรหมเมธ ฤาษีพรหมมา ว่าได้เวลา